ทุกฝีมือทุกระดับต้องเจอแน่ๆ
ใช่
นะครับแล้วก็ตีไม่ต้องออกแรง
ตีผ่านตีผ่านตีผ่าน
ขนาด จำไว้เลยว่าตีให้ผ่าน
อะไร
เทศนะ
นะฮะซ้อมเยอะนะฮะตีทรายก็ เจอทรายก็มี2รูปแบบนะฮะก็คือเล่นกอล์ฟกับอันนึงคือเข้าไซต์ก่อสร้างนะฮะมาโหดบ้างฮาบ้างคุณผู้ชมขอร้องอย่าทำอย่างนี้อีกไปชมครับ
นี่นะครับไปดูครับ เต้น โหดบ้างฮาบ้าง
โหดบ้าง หาบ้าง
ดูหนุ่มคนนี้ครับต่อยเครื่องชก
อู้ อ ร่อย
มวยอัตโนมัตินะเป็นเกมฮะ
พันชิงบอลใช่ไหม
ต่อยวัดพลังฮะแต่ดูฮะแกต่อยไม่โดนเป้าครับไปต่อยโดนตู้ฮะ
โอ้ยต่อยได้
ไม่ทำไมอ่ะ
บ้าบอจริงเชียว
อร่ อย
ผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ท่านนี่ดูนี้ครับม้าครับกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางครับก็ดูไม่มีอะไรกับม้ากลัวครับแล้วเหวี่ยงจ็อกกี้ร่วงเลยฮะ
ที่จ็อกกี้ล่วงเลยนะนั่น
มาเห็นอะไรหรือเปล่า
ม้าโอ้โหไม่รู้เห็นอะไรครับ
โอ้
มันก็ดูไม่มีอะไรครับอันนี้ครับเราเรียกว่า
แนว
วิ่งวิบาก
วิ่งวิบากฮะ
วิ่งมา
วิบากจริง
คนนี้ครับแม่ลีลากระโดดสวยงามครับดูอีกครั้งนึงฮะไอคนนี้ถลำลงไปครับหน้าคันนำนะแต่คนนึงเขาขึ้นมายืนแล้วก็ไปต่อครับโบลิ่งฮะ
ถลำลงไปเลย ขำไปเนี่ย วืด
ดูท่าครับเจอครับเล่นไขว้ขาลอดขาครับ
โอ้โห เล่นท่ายาก
ดูครับ
เล่นท่ายากครับกลายเป็นยากกว่าครับล้มลงไปก้นจำเบ้าครับเจ็บเลยฮะ
แหก ร่วง ฟาดเป้าเลย
ดูหนุ่มคนนี้ครับจะขึ้นต้นไม้มันนิดเดียวเองครับ
ดูครับ
แล้วแกไปโอ้โหไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ฮะ
รูปร่างกับต้นไม้มัน
มันคนละเรื่องมันไม่น่าเป็นต้นนี้ครับอันนี้ครับมอเตอร์ไซค์ครับดูหนุ่มคนนี้ครับยกล้อโชว์ครับโอ้โห ไปฮะข้างทางฮะ
โชว์
แม่พอล้อมันบิดครับคุมรถไม่อยู่ครับดีนะไม่โดนเพื่อนอันตรายอย่าหาทำสไลเดอร์ฮะลงมาแล้วมันจะแบบว่ากระดอนกระเด็นแบบนี้ครับดูครับคนนี้ครับตัวใหญ่ครับ
จะตื่น
ลงมานี่โอ้โหสึนามิเลยฮะ ลงช้าเพื่อนครับดูครับคนอื่นเนี่ยมาแล้ววิววิวดูครับ ปุ้ม
ตุ้งตุ้ง
น้ำกระเด็นแบบโอ้โหโหดมาก
เราก็ได้กันนั้นกันอ่อน
ดูคนนี้ครับเซิร์ฟเทียมฮะ
อ่า
ดูครับดูครับปั๊บ
เตรียมครับดูครับ ปั๊บเขาให้
ตอนนี้เหมือนไม่เห็นอะไรใช่ไหมฮะ
ปั๊บ
คุณผู้ชมดูภาพช้าอีกทีฮะ
นะครับ โอ้ย
กางเกงฮะที่
โอ้เจอกันน้ำมันพลาด
ดูอีกครั้งฮะ กางเกงดูขอดูอีกรอบครับดูฮะ ดูช้าๆครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอล้มไปฟึบปึ๊บจังหวะนี้ครับไปแล้วฮะกางเกง
แรงน้ำแรงน้ำ
ไปแล้วฮะโอ้ตอนนี้ยังไม่เห็นไม่มีใครเห็นนะ
เจอไปเลย
แล้วไม่ใช่ไปตัวเดียวนะ
ไปหมดเลยฮะคลื่นบังฮะตอนนี้แกไม่กล้าขึ้นอยู่ หากางเกงอยู่ โอ้โห คุณผู้ชมแจกเสื้อลีหนิง2ตัวเช่นเคยครับมีคำสวยๆแบบนี้นะเข้าตอบคำถามแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทใน Facebook คุณนะฮะแล้วก็รอลุ้นนะฮะมีนักท่องเที่ยวที่2คนนะฮะเป็นอเมริกันกับญี่ปุ่นฮะเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วปรากฏว่าแท็กซี่หมดเหลือคันเดียวในที่จอดรับอ่ะเขาเลยต้องนั่งมาด้วยกันฮะ
ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกันนั่งมาด้วยกันขับมาปุ๊บผ่านตึกใบหยก นักท่องเที่ยวอเมริกันเขาบอกเขาถามคนขับอ่ะ ไอ้อยากถามว่าตึกนี้เขาสร้างกี่ปีอ่ะ
อ่า
คนขับก็บอกโอ้ผมไม่ทราบเลยฮะแต่ดูแล้วเหมือนจะประมาณโอ้ใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะ6-7 ปีฮะโอ้ยถ้าเป็นบ้านไอนะแบบเนี้ยสร้างแค่2 ปีเอง
เสร็จ
ญี่ปุ่นเขาแบบโอ้ยญี่ปุ่นประเทศฉันพัฒนากว่าอย่างเงี้ยสร้างแค่ปีเดียวโอ้เหมือนขิงใส่กัน
อ่า
ขับมาอีกเจอตึกมหานครฮะ ญี่ปุ่นเขาก็ถามเลย คนขับอย่างนี้ตึกใหญ่ๆนี้บ้านคุณสร้างเท่าไหร่อ่ะคนขับก็แบบโอ้โหนี่ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีกผมว่าน่าจะมี10 ปีนะฮะ ญี่ปุ่นก็บอกโอ้ยถ้าเป็นวิวัฒนาการบ้านผมเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณปีเดียว
ปีเดียวอีกแล้ว
อเมริกาขึ้นเลยโอ้โถทำมาคุยบ้านผมเนี่ยบ้านฉันเนี่ยตึกแค่เนี้ย5 เดือนโอ้โห
อ่า สร้างให้เสร็จเลย
สร้างเสร็จ5 เดือน ขับมาส่งถึงสนามบินสุวรรณภูมิฮะพอจะลงปุ๊บนักท่องเที่ยว2 คนถามพร้อมกันเลยเฮ้ยไอ้คนขับสนามบินนี่ของยูนี่ใหญ่ๆอย่างนี้สร้างกี่ปีอ่ะ
ไม่รู้เลยเมื่อวานเนี่ยมันเป็นทุ่งนาอยู่เลย
ใช่ฮะใช่
แย่แล้วไง
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานยังไม่มีเลย เอาดักอย่างนี้ดักกันแล้ว โอ้ดูคนเรา
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อวานนี่เป็นทุ่งนาอยู่เลยโอ้
ดัก ผมก็ไม่รู้เมื่อวานเป็นทุ่งนาอยู่เลยดักมีดักแล้ว เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมสวัสดีฮะ
คืนนี้มิสเตอร์กูรูมีคำถามมาถามแฟนๆรายการเช่นเคย คำถามไม่ยากเลย